ฮุนเซน ฮุนมาเนตหลอนจัดค่ะ สื่อเขมรปล่อยข่าวอ้างไทยวางแผนใช้เครื่องบิน AT6 ลอบสังหาร สื่อเขมรหลอนค่ะ ปล่อยข่าวอ้างไทยวางแผนใช้เครื่องบินโจมตีเบา AT6 TH บินขึ้นจากจังหวัดตราดเพื่อยิงขีปนาวุธติด จี พี เอส สังหารฮุนเซนฮุนมาเนต สองพ่อลูกผู้นำเขมร สืบเนื่องจากวันที่ ห้า สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชารายงานว่าแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ของทางการหน่วยข่าวกรองต่างประเทศรายงานว่าไทยวางแผนที่จะใช้เครื่องบินโจมตีเบา AT6 TH ซึ่งติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส ของเกาหลี ซึ่งหลบหนีการยิงสกัดได้ง่ายกว่า และมีขนาดเล็กกว่า เอฟ สิบหก ซึ่งเร็วกว่าและไม่เปิดโอกาสให้กองทัพกัมพูชาได้ตอบโต้ เพื่อใช้ขีปนาวุธยิงสังหารนายฮุนเซน ประธานวุฒิสภา และนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โดยทาง Fresh News อ้างว่าข่าวกรองต่างประเทศระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยค่ะได้รับเครื่องบิน แปด ลำ ขีปนาวุธ สองร้อย ลูก และเครื่องบินอีก สี่ ประเภท ซึ่งซ่อมและจัดซื้อมาจากเกาหลีใต้ ขีปนาวุธเหล่านี้มีสมรรถนะและอันตรายมาก เพราะมีระบบนำทาง จี พี เอส สำหรับยิงหรือทิ้งเป้าหมายที่ดี และทาง Fresh News ค่ะอ้างอีกว่าตามแผนของกองทัพอากาศไทยจะทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องบินลำนี้ที่จังหวัดตราดก่อน ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป พวกเขาจะสรุปบทเรียนจากการรบชายแดน หากไม่สามารถยึดครองพื้นที่ทั้ง แปด แห่งได้ ไทยจะใช้เครื่องบิน AT6 TH บินจากจังหวัดตราด หลีกเลี่ยงความสนใจของหน่วยยามฝั่งกัมพูชา และรอข้อมูลจากสายข่าวกรองที่อยู่ในกัมพูชาเพื่อระบุที่พักของนายฮุนเซน และนายฮุนมาเนตเพื่อทิ้งระเบิดใส่และบรรลุเป้าหมาย อย่างไรก็ตามค่ะเพจ The Wild Chronicles ประวัติศาสตร์ข่าวต่างประเทศท่องเที่ยวที่แปลก โพสต์ข้อมูลว่ารายงานข่าวดังกล่าว เป็นความพยายามเชื่อมโยงกับข่าวทางการไทย เตรียมบรรจุเครื่องบิน AT6 จำนวน แปด ลำ เพื่อช่วยภารกิจชายแดน และการจัดหาระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส จำนวน สองร้อย ลูก และเครื่องบินอีก สี่ ลำที่จัดหาหรือปรับปรุงใหม่ในเกาหลีใต้ มีรายงานว่าอาวุธเหล่านี้มีสมรรถนะการโจมตีที่แม่นยำสูง ซึ่งหากนำไปใช้งานจริง อาจก่อให้เกิดภัยคุกคามร้ายแรงค่ะ อย่างไรก็ตามเครื่องบิน AT6 TH ค่ะ ที่ประเทศไทยเตรียมบรรจุล่าสุดถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจการบินสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดการโจมตีทางอากาศและอื่นๆ แต่เครื่องบินลำนี้ล่องหนไม่ได้แต่อย่างไร ซึ่งหมายความว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุผลเลยที่จะใช้ AT6 TH ในภารกิจลอบสังหาร ประเด็นถัดมาคือเรื่องของเครื่องบิน AT6 TH มีเพดานบินที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และเครื่องบินรบกริปเปน รวมไปถึงความเร็วสูงสุดอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งไม่เหมาะกับการโจมตีลึกเพื่อลอบสังหารทุกประการ หลายประเด็นข่าวค่ะที่รายงานไม่มีมูลอย่างชัดเจน ทั้งไม่มีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ และขัดแย้งกับความเป็นจริง อีกทั้ง เค จี จี บี ค่ะ หรือระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส ของเกาหลีนั้น เราได้มีการใช้ในความขัดแย้งครั้งล่าสุดไปแล้ว ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดนะคะ